ก็ healthy ใหญ่กว่าหน้าหนูน้อยอีกดู ปิดหน้าหนูน้อยได้เลย เฮ้ย อีกคนหน่อย รอหรือยัง เราไปเก็บผัก <laughs> อุ้ยหอมอ่ะ ได้กลิ่นกระชายเลยอ่ะ สำเร็จไหมอ่ะ และเมนูเกือบคลีนของเราวันนี้นะคะ เราก็จะทำขนมจีนน้ำยาเห็ดค่ะ เพราะว่าเห็ดที่บ้านก็คือออกเยอะมากค่ะ นี่ค่ะต้นกำเนิดเห็ดของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ดูค่ะว่าเขาใหญ่ใหญ่กว่าหน้าหนูน้อยอีกดู ปิดหน้าหนูน้อยได้เลย แล้วก็มีกระชายนะคะ กระชายนี่ก็ขุดมาจากที่บ้านเลยค่ะ ก็ได้เยอะมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยาเห็ดกันค่ะ เราก็จะใส่หอมกระเทียมค่ะ ตะไคร้นะคะ แล้วก็พริกแดงกระชายค่ะ ไปต้มในน้ำค่ะ แต่ว่าเห็ดนี่ก็คือคุ้มมากเนาะ แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ หลังจากที่เราต้มทุกอย่างแบบว่าเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ก็จะตักเนื้อเขาขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแยกตัวพวกพริกต่างๆกับเห็ดนะคะ เราก็จะมาโขลกน้ำพริกกันค่ะ เก็บผักแกล้มนะคะ เป็นถั่วฝักยาวของคุณหนูน้อยค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้คือออกเยอะมากนะคะ สามารถที่จะแบ่งปันให้คนได้ทานได้ นี่ก็จะเป็นคุณหนูน้อยทานคนเดียว นี่ค่ะ น้ำยาป่าเห็ดนะคะ ก็ใส่เส้นน้อยๆนะ แล้วก็ใช้ผักแบบทานเยอะๆอะ มันก็เป็นอาหารที่สุขภาพดีนะคะ ก็ healthy แต่เป็นความแบบ healthy ที่ยังคงความแซ่บอยู่อะ อาจจะไม่ได้คลีนมาก เพราะว่าเราก็จัดจ้านนะคะ แต่ว่าคือทั้งผักทั้งสมุนไพรต่างๆ คือเขาดีมากนะ กินผักเป็นกะละมังได้เลยอะ น้ำยาป่าของเราอาจจะมีความข้นมากหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องการการกินเห็ดที่เยอะจะได้โปรตีน นี่ก็กิน ขนมจีนเหมือนกันนะคะ พูดได้เลยว่า healthy มากแตงกวาค่ะ